เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาเธอ
เหม็นซะไม่มีอ่ะ
ไม่เหม็นได้ไงเราคุยขยะมานี่ อีจอด เหมือนมีเสียงใครหลอกด่าเราหรือเปล่าวะ
อืม นี่เพชร ก็คืนมือถือสำลีไปซะ วิธีง่ายๆพื้นๆแบบนี้ทำเป็นไหม
พี่เพชรพี่จอร์ดครับไปทำอะไรมาทำไมโอ้
อ๋อคือพี่ไปไปหาของกินที่อ่อนนุชมา
อ๋อ คงอร่อยน่าดูนะครับพี่มีเอากลับมากินที่บ้านด้วย
อ๋อคือคืออย่างงี้คือคือจะไปบอกให้นะ พี่ไปหามือถือของสำลีมันแต่หาไม่เจอไปคุยขยะที่อ่อนนุชมา
โอ้ไกลๆเนาะคนลำบากน่าดูเลยนะพี่
โอ้โหไม่ลำบากได้ไงนั่งรถเมล์ตั้งสี่ต่อโอ้คนนี่นั่งเต็มรถเมล์ไปหมดเลยแถมคนนั่งข้างนะโอ้กินเต่าเหม็นอีกต่างหาก
ถึงอ่อนนุชหรือยัง
ใกล้ถึงอ่อนนุชแล้วและ คือพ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 อไปถึงแล้ว หามือถือไม่เจอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องไปยอมให้พี่หามือถือต้องไปคืนสำลีแน่นอนครับพี่
เฮ้ยโอ้โห เคยได้ยินแต่ผีหลอก นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ชอบหลอกเล่นอย่างนี้เหมือนกันเหรอไม่น่าล่ะคิดกี่วิธีก็เอาคืนไม่ได้สักทีอืปล่อยไปตัวเหม็นอยู่ได้
เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลใจให้เป็นไปไงล่ะครับพี่ พี่ลองคิดดูนะนี่พี่แค่ขัดคำสั่งท่านครั้งแรกเท่านั้นนะยังตัวเหม็นขนาดเนี้ย ถ้าพี่ฝืนทำอีกเลยพี่โอ้พี่ไม่น่าไปส้วมแตกเลยเนี่ย
พี่มะ นายอย่ามั่วได้ไหม นายเพชร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางดลใจให้นายทำความเลว นายอย่าเชื่อนายพีมะนะ
พี่มะ ขอบใจ
ใจมากครับ
ขอบใจมากขอบใจมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่เพชรพี่จอร์ดครับมือถือมันก็หายไปแล้วครับพี่ไม่มีใครมาเอาผิดกับพี่เพชรพี่จอร์ดได้หรอกนะ มีสมองเลยพี่มีสมองต้องลองคิดดู อืม โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยเนินอังคารของเสี่ยกวงเนี่ย กำลังโก่งตัวสูงมากเลยครับ
เนินอังคารเหรอนี่หมายความว่าสมองกวงกำลังจะมีรักใหม่ใช่ไหม ว่าไม่ยอมอะว่าไม่ยอม
เปล่า หมายถึงว่าเสี่ยกวงเนี่ยกำลังจะอ้วนนี่ดูสิเห็นไหมเนื้อนี่อูมจ้ะ
หน้าเด้งดึงเชียว
มีใครจะดูอะไรอีกไหมครับ
ดูให้พลอยสวยด้วยสิ
จุก
ช่วงนี้อย่าออกนอกบ้านไปไหนนะฮะ
จะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมหุยน่าเป็นห่วงที่สุดเลยอะ อยากมีคนมาปลอบใจ
เปล่า ถ้าฝนตกแล้วเดี๋ยวมันจะเปียก
อุ้ยแต่ว่าไปดูหมอที่ไหนเนี่ยไม่เคยแม่นอย่างนี้มาก่อนเลยนะแม่นมากเลย
อ๋อมีใครอยากดูอีกบ้างไหมครับฮะเอาโกตันโกตันมานี่เลยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยนี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมามามาขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย
เป็นยังไงบ้างแม่รู้ว่าสูงไหม
เฮ้ยมีเลขเด็ดด้วย
โอ๊ย
นี่มันเลข
นี่พลอยใสพลอยใส เขาไม่เห็นว่าคุณสำคัญแล้วคุณจะไปตามซื้อเขาอยู่ทำไมอ่ะ
ฉันไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆหรอก
พลอยใสพลอยใส
เป็นคนไล่ตามมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละ
ก็นั่นสิครับผมก็ไม่รู้พลอยใสทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
หมายถึงนาย มีความรักไปด้วยทำงานไปด้วยนะทำเป็นไหมโถ่ยมันจะได้ไม่ต้องเสียงาน สู้
เทวดาเจ้าขาเทวดาช่วยดลใจให้สำรวมรู้ตัวไอ้คนชั่วที่มันเอามือถือของสำลีไปด้วยเธอเจ้าค่ะสาธุ
นั่นไงครับสำรวมขอแล้วได้ยินไหมครับพี่สำรวมขอผมก็ต้องช่วยผมจะบอกความจริงกับสำรวมให้หมดเรื่องจะได้จบ
จะได้ตามไปคุมพลอยใสได้ บอกแล้วว่าทำไม่ได้ทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
พี่เทใจร้ายอ่ะ ไม่บอกก็ได้ แต่ใบ้นะ สำรวมมือถืออยู่กับผู้ชายตัวดำๆ
สำลีสำลีพี่สังหรณ์ใจว่ามือถืออยู่กับผู้ชายตัวดำๆ
พี่สำรวม สำลีบอกแล้วใช่ไหมอยากกินของดิบๆพยาธิมันเยอะ
ดูแล้วก็แล้วก็นิสัยแย่ๆด้วย
สาธุพี่บอกให้หยุด
แล้วก็ชอบอมเงินค่าแรงด้วยสำรวม
เรื่องภาษาจะกินของจริง
โอ้นี่พยาธิใช้ถึงสมองแล้วเหรอ
สำสำรวม สำรวม พี่ครับสำรวมสำรวมเป็นอะไรครับ
ก็พังไง บอกแล้วไม่ได้ผลไงนายจะเปลี่ยนชะตากรรมของใครไม่ได้
คือในเมื่อเรารู้ว่ามันจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นนะทำไมเราไม่ยับยั้งมันก่อนที่มันจะเกิดล่ะครับ
ที่ถามนี่คิดหรือยังฮะ เทวดาไม่มีสิทธิ์จะยับยั้งเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรของใครได้ บางทีเรื่องร้ายเนี่ยอาจจะไม่จบลงได้เรื่องร้ายเสมอไปนะ อาจจะนำเรื่องดีๆเข้ามาในไม่ช้าก็ได้เข้าใจไหม
ไง ทำไงอะทีนี้ มือถือก็หายไปแล้วสบายตัวแล้วสิ
ใครบอกล่ะ ไม่สบายใจอะสิ เฮ้ย เสียงใครวะ
เสียงใจเรามั้งพี่ ก็ใจเราอ่ะมันบอกว่าเราทำผิดอ่ะ เราควรจะรับสารภาพนะ
อืมพูดได้ดีและคมมากจอร์จ
อืม
รับสารภาพเหรอ อ่ะอ่ะก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปที่โรงเรียน ไปบอกให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดีมากเรื่องมันจะได้จบ
ไม่มั้ง
อ่ะตะตะ อ๋อแหมมาพอดีเลยเดินมาขาวดำดูเป็นหยินหยางเลยนะ ไม่ขำเหรอ เออคือว่า ไอ้เรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ฉันเจอแล้ว
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ